มาครับมาลองมาม่าสุกี้ แซ่บได้เลยครับผม เกี่ยวกับโคกกลางครับ เอาห่อไปเลย ร้อน นี่ครับใส่ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนี่บ่ครับ
จ้ะ
ปลาไทย เส้นแปะๆครับ
รายการนี้นะ
ต้องเอาซุปคักครับผมเส้นแบบกรอบ
ซุปผักบอก
ครับ
ก็ซุปมันได้เนาะ
ครับเอาเลยครับ แซ่บครับเข้ามารส
ไม่ได้เกี่ยวกับเทียมเลยมื้อนี้ ใส่เดือดด้วยเนาะ
ครับ น้ำตก
แล้ว เฮ้ยมันเป็น22ค่ะ เอาไปรถ
เอาเลยครับเอาแบบเลือด เพิ่มๆนะครับ หรือ
น้ำเยอะวะ
ว่าครับก็ดี ว่าแล้วครับ
อันนั้น
มาครับมาชมบรรยากาศร้านหน่อย
ร้าน
เมื่อนั้นเขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเขาก็ซื้อ
นี่ครับบ้านโคกกลางนะผมดูหลักกลางบ้านเลย แซ่บครับร้าน มีต้นมะขามใหญ่ด้วย ร้านต้มเส้นก็มีครับผมแอบไปสักหน่อย เทียบเลย เสียวนี่น้ำครับผมหมูตก มีแบบหมูใหญ่พร้อม ทีเด็ด ปลาหมึกเสียบไม้ หางควายแบบยาวๆเลยครับผมนี่หางงัวแหละครับผม ต้มเส้นเป็นแบบถุงหรือมีเอาไปแกงใส่ปลากระป๋อง ขนมตึมเลย แซ่บครับ เผือกก็มี เส้นแปรแบบ สุกี้แซ่บครับผมบอกเลยมาม่ารสนี้ กินได้ซื่อสุดยอดละ เครื่องปรุงหนึ่งห่อแล้วเทซุปก่อน เข้มนะครับผม เข้มข้นพร้อม แซ่บน้ำตก แซ่บมากนี่ที่เด็ด ไปเลย แบบหนาๆเลย โรยพริกลงไป ซอสพริกรุ่นนี้ สีงามครับผม ช้อนเดียวพอครับผม เด็ดมากมีถั่วแบบ ผักน่ากินมากครับผมครับพริกเผาแบบโอ้โหจะเต็ม เข้มข้นมาก ละลายก่อนครับผม
เราไม่แย่นะมัน
ต้องแบบนี้นะครับน่ากินก๋วยเตี๋ยว
นั่นระยะน่ะ
น้ำข้นๆ
กินน้ำเจ้าเขาเป็นยัง
สวัสดีครับผม นะครับโอ้ยน่ากินมากเลย หมูกระจกแบบกรอบ เก็บน้ำสักหน่อยครับ เข้มข้น แบบมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผมบอกเลย
ง่ายหลายหมองด้วย
ลองที่นี่ ขึ้นไปแปร ยักษ์ ที่เนื้อหมูด้วยข้างบน
ไปกันหน่อยกัน ไปมันหมดแล้วเนี่ย
ครับมาก ชั่วด้วย หมดเลย
ไปแล้ว
ว่ากูได้เบิ่งตัวว่าสิมากินก๋วยเตี๋ยว
แซ่บมากรสนี้ หอมเลย แต่ก๋วยเตี๋ยวผมแซ่บแล้วครับอยู่นี่
มามันเยอะหวาน 10 บาทมันมาใหม่ แซ่บจะบอกแซ่บแซ่บ
น้ำเสียบ
อยากขาย
สลัดแบบบ่หืน หวาน
แค่บาทเพื่อน 20 30 40เนาะ
ทุกแคบหมูทุกคำยิ่งแซ่บเลย ต้นใหญ่ขนาดนี้ครับผม ลำมันเนี่ยที่เด็ดเลย เด็ดมาก เจ็ดแปะแปะ คือจังหวะ นี่ สามต้นใหญ่ๆไปเลย เข้มข้นมากครับผมนึ่งน้ำไป
ก๋วยเตี๋ยวให้แน่ เอามาม่าไม่ใส่เครื่องปรุง
แซ่บมาก คำบรรยายเลยให้หมดครับเดียว
ก็เลยไปโรงเรียน
เยี่ยง สุดยอด